สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะหลังจากที่ไปหาเห็ดมาแล้วแล้วก็ไปงานศพมาเรียบร้อยไปส่งสการหรือว่า
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ ไปงานศพไปเผาศพ มาแล้วก็กลับมาล้างเห็ด ล้างเห็ดโดยยายนางงามเลิกนี่แหละค่ะพี่น้อง
จ้า
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเฮ็ดกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้เฮ้อหมอหน่อย หมอหน่อยปีบให้กำลังใจ นี่คือเห็ดรวม
อืม
เห็ดรวมแล้วก็
พวก ได้ยินเสียงมาหน่อยวะ
นี่คือเห็ดที่จะปิ้งปน
เออ
เห็ดโพนเห็ดไข่เห็ดชั้นนี่แหละ แล้วก็เห็ดละโงกดอกหนึ่งเดี๋ยวสิปิ้งปน นี่ก็ล้าง ล้างงามๆเด้อคือเจ้าของ
จ้า
หย่อยโยดโยด
หยุดหยุดทั้งเหงือทั้งหยัง
อันนี้ส่องสาวเจ้ยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นส่องยายจะไม่กล้าผ้ามวนนะนี่ บ่มีไอ้ คนมาถืออีกมือหนึงเขาอันพ่อครัวก็กำลังเฮ็ดบุญวันบุญวันอยู่ มันเป็นหยังอยู่ในคลิปใหญ่ไปก่อน
ยาย จ้า
ต้องรักไปก่อน
เออ
เพิ่นแล้วเพิ่น
ยายเฮ็ดบ่เป็นดอก
ยายเฮ็ดบ่เป็นยายก็ตื่นเต้นยายเสน
เฮ็ดหยัง
อนำเสนอกันนี่
ยายบ่เป็นเด้อก็เบิ่งของยาย
จังไดก็ ฝากเอ็นดูฝากแยงฝากเบิ่งในเด้อ
จ้า ยายเว้าบ่เป็น
แม่นยังบ่ทันอันนี้ดอก
จ้า
แต่ว่าเราของอยู่ ของ
คล่องคล่องคล่องปอค่ะ ของเฮ็ด
<laughs> แล้วคันให้มีคนชงแล้วก็ปฏิบัตินี่พ่ออันนี้ได้อยู่ แต่ว่าพอดีให้หลานทาย
นั่นบ่
หลานก็บ่หานปาก ยัน นี่หยังอ่ะ
มันบ่เคยเฮ็ดเนาะ
เขาบ่ทันพร้อมที่สิเสียงเขาออกสื่อแม่น
อืม จ้า บ่เคยเฮ็ด
เขาอยากอยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจังซี่นะหนูก็บัวนั่น
จ้า จ้า
นั่นแหละ
ร้านเฮ็ดให้ร้านเขาก็บอกอันนี้นำ
พอดีลูกสาวก็บ่ค่อยสะดวก
จ้า
ขายของนะจังซี่นะนั่นแหละ
ของเขาเฮาก็เฮ็ดของเฮา
ก็เลย เฮ็ดเทื่อละนิดเทื่อละน้อยไปได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น
อืม จ้า
นี่แหละคือสาวเจ้ยนั่นแหละอันใดต้นเต็มตาเขาก็มาเหือน <laughs> เก็บเอาแต่เฮ็ดเบื่อแล้วก็มา
อืม
เอาออกอยู่พาเหือน
ยายก็
บ่แม่นดอกรับประกันได้เลยสาวเจ้ยบ่เคยเก็บเห็ดเบื่อมานอกจากคัดสรรออกจาก คนอื่นจังซี่คัดสรรออกให้เขา อ่ะคลิปยาวเติบ ฮะเสียงตาโดยเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ ฮะ เย้อีหยังเนี่ย ปลาดูเค็ม
ปลาทูเค็มนี้
กินบ่เป็น
กินอาหารทะเล
กินอาหารทะเล
เออ
เจ้าบ่กินน้ำเขานะ มื้อนี้เขาทั้งลาบเป็ดทั้งแกงเห็ดทั้งป่นเห็ดได้เยอะ
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังตาโดย เฮ็ดหยังเกาะ
แกงขี้เหล็ก
ตกลงสิแกงมื้อนี้เลยแม่นบ่แกงให้หมอหน่อย
แกงมันว่า
แกงให้หมอหน่อยกินน้ำโอ้ตาโดยแล้วมีของแสบอักตัวนี้พี่น้อง โอ้
กิน
เป็นเจ้า
กินใบใหม่ใบไหลไป
ฮะ
กินใบใหม่ใบไหลไปกันแล้ว
เออดีแล้วแหละก็คนนอนอยู่แต่หน้าอูกินจังซี่ก็ดีพอแห้งแล้ว
เออคน กินมันยังก็กินไม่ถอด
เออ สรุปต้องกินข้าวนำกันคือเก่าอันนี้แกงไว้ให้หมอหน่อยแล้วก็เราก็สิอักไว้กินฮอดมื้ออื่นทั้งแรงแหละพี่น้องเอ้ย อีกหนึ่งเมนู เชฟแดนกินจุ กำลังรังสรรค์อยู่ ลาบเป็ด
ก้อยครับก้อย
ลาบเป็ด หมดก็กินนะ ยายก็ปิ้งปลาทูเค็ม ต้องซอยกันเฮ็ดค่ะ
นั่งแบบสบายสบายชิวๆพี่น้องอย่าถือสาเด้อ
ก็แบบว่า มาถ่าย โอ้เจ้าก็ปล่อยให้ข่อยเว้านี่เป็นหยัง
เจ้าพักก่อน ว่า
เจ้าปล่อยให้ข่อยเว้าแหน่
น่ะเอา
โอ้ย ต้องซอยกันเฮ็ดบาง
ขนาดบอกแม่ขนาดบอกนี่ของใหญ่เลย
กะ มาถ่ายเป็นบางช็อตให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอา เป่าเฮ็ดกะสนะสิได้กินแซ่บๆนำกันมื้อแลงเฮ็ดกับข้าวแลงแต่บ่าย 3เดี๋ยวสิกินตอน 2 ทุ่มเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวกระโดดที่เดียว
ขั่วพริกแล้วกับหอมแดง ตำป่นเห็ดโคน เห็ดไข่ เห็นแค่ตำบักพริกกับน้ำลายไหลแล้วพี่น้อง
เมื่อกี้เชือกโคกดังก็มีแห้งละ
แม่นตำพริกแหลกละนี่เห็ดไข่ที่ได้มาปิ้งแล้ว
เอาตัวนี้ไปใส่น้ำมัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้มันหอมๆก่อน อันนี้เห็ดไข่ดอกเมื่อวานพอดีออกไหวก็เลยเอามาอุ่นให้มัน มีกลิ่นหอม
เอาวันนี้วันนี้ดิ
เห็ดละโงกปิ้งใส่ไปนำเลยพี่น้อง หอมดีหอมแล้วหวานนำ ขาดบ่ได้บ้านหัวหน้าใส่ปลาทูเค็มสับ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องแม็กที่ฝากมาให้ นี่มักแห้งปลาทูเค็ม แล้วก็ยั่ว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 ลงไป ว้าย ถึงขั้นตอนการปรุง อร่อยดี ตำนี้จบ บ่ต้องไปใส่น้ำปลาแดกเพราะว่าใส่ปลาทูเค็มนี่มันสินัวเลย แล้วก็บ่ต้องไปใส่ส้มนำใส่บักนาวบักแนวจังซี่บ่ต้องไปใส่ ปลาทูเค็มนี่
หมู
ห่วย
เฮาเฮ็ดหม้อบ่ได้เฮ็ดจังซี่ได้ ครัวเลย
มาพร้อมแล้วค่ะพี่น้องกับข้าวพร้อมแล้ว
มันบ่วิ่งใส่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออมาได้จ้ามากินข้าวได้จ้า
เฮ็ดแอวดิ ลาบเป็ดเบิ่ง
ใช้ผักกะเหล่าตัวไหน
ผักกระเดา
ผักกะเหล่า
มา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 พี่น้องมา
มา
ผักกระเดา
มาแต่ทองกินเอา
ผักกะเหล่า
เอาหยอดอียม
เอาไว้ทางพุ่นก็ได้ไว้น้ำตะท่องก็ได้ตะท่องก็กินดีคือ
ผมอยู่ประตูเลย
เอาหยอดอียม
กัน
ได้เลย
นำ
เออ
ได้เลย
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มามามาครับพี่น้องมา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 
โอ้ส่งผมนี่เนาะเหลือใจส่งผมดิ
เขาว่าเปลี่ยนสีผมให้ยายแหน่
ข้าวเหนียวนี่เฮ็ดจัง
มันเป็นหยัง
โอ้เปลี่ยนสีผม
ไดเนาะ
ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวใส่มือได้บ่นี่
ก็สีแล้วก็งามอยู่แล้วล่ะมันงอกทางกลางบ่
ห่วย ใส่มือเลยบ่ใส่มือกินจะได้ข้าวเหนียว
ว่ามันงอน
มาที่นี่ตาโดยเขาก็ว่าตัดผมให้แน่แม่นอยู่ตาโดยสิตัดมือใด
ที่มือกัน ตะท้อง
โอ้ผมนะ
อำเลยนี่ อำ
มันได้ก็ได้มันแล้วแต่
ตั้งแต่ได้รูดยาสระผมมานี่สาดูผมยาวไว้
ว่าง
เจ้าสีใดก็สั่นเขามักสีใดก็สั่นหมู่เพิ่นมักสีใดก็
เนาะ สอนกลางราคา โลหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเอ้ยหิวกลัวสิเฮ็ดแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นะ
มาเด้อมากินมาในกันมาเด้อมาเด้อ
ตามจริงช้อนกลางถ้วยละขั้นก็ได้
จากแล้วบางเทื่อกะถาเนาะอันใดมันแสบแห้งสิมาถาคิวจะได้น้องพี่น้องนี่ค่ะถาคิว
ทนยากกัน
เออ อันนี้เฮาโซนน้ำกันก็ได้นี่
เนาะ เออแม่น
เออเฮา
เอากินด้วยกันกันเลย
มามามาครับพี่น้องมา
มามาพี่น้องมา
ตาท้องถึงบ่เนี่ยนี่
เลย
อันนี้สุกครับ
มาแล้วจะอยู่เฮือนไก่ข้าง
นี่ดิบ
อืม
รถแล่นผ่านขอโทษแต่หัวเก็บคอ
อืม อืมคือกระโหลกพริก
นักกีฬาเก็บหลังเก็บเอว
โอ้ นี่ลาบจะยี่เราพริกอะไรบ่
เออ โอ้พริกทอด
พริกต่อยว่ามันแสบเว้ย
เออ พริกทอดใบบักกูทอดกินกับลาบเป็ด
เมื่อพี่น้องกิน หยังก่อเขาเอิ่นหยังลาบเป็ดก้อยเป็ด
อำ
โอ้อำ ก้อยแบบก้อยสุกแล้วก้อยใส่เลือดมันก้อยอันนี้
พี่น้องครับ
นี่เด้อ
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ป่น ปลาทองป่น
ใส่ผัก
ใส่ปลาทูเค็มแห้งแต่มาก
เอาหมามันเลย
ถึงเลย
แซ่บ
ขอบคุณค่ะน้องเชียร์
โอเค
เดี๋ยวนี้แม่คิดดูดูในเด้อลูกเด้อ
จ้า
ครับ
เอามาเด้
เอาเงินมานำ
เอามาแต่เด็กเลยเป็ด
ให้เงินเดือนเนี่ย
เป็ดกับไก่
ให้เงินเดือนคนเสาแจ้หัวก่อน
ผมจะไปซื้อมาไว้ทา
อ๋อ จูตะโดยกับบ่ได้ไปนั่นเป็นเพื่อนกันตะโดยแล้วนี่ได้กินก่อน
ไหนก่อน กูปีหน้าคนนอกว่ะ
ตะโดยแล้วแต้มแก่เลย
ให้แม่ได้ใส่ตับนำบ่แม่
เออ จังไรจงหูหลักถ้ากินถ้าอยาก
ตามหนาใส่อยู่มั้ง
อู้
ของใส่ละบ่
เมื่ออีแม่เฒ่าเมื่อจะมวนอยู่เลยแปลไปเกิดผิด
นั่นแหละ
นะ
เลย ดีแล้วแหละก็สิเป็นสาวสำน้อย้
เอ ยได้ปีหน้าพุตี
อยากเฒ่า
คือ
ปน
จักเราเกิดที่ได้บ่พี่ได้สูงเราบ่
ปนตะโดย สุดยอดแฮะ
บ่เราไปเอาไปเกิด เดี๋ยวไปเอาเกิดเราอัน
โอ้
ปน
นี้มันจะอยู่
เดี๋ยว
ฮะ
จ้า
สอนสอนสอน
ตาห้อง
ปุ่นเอาสอนสอมสอนเหงา
มันอื่นร้านกินหนักอื่นหนอกกินหนักดิ
จะนอนตาหัน
ใจเย็น
เจ้าก็อันนี้ว่า
ตาท้องน้ำกัน
อ๋อบ่
แน่เจ้าเอาเขาให้ร้านเจ้าบ่ได้เอากระสอนให้ร้านน่ะ
แม่ นี่สั่นว่ะ
บ่เขากูว่าบ่มีหยังดิเอาเหนียวมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
อะดูดิกแหม
เอาลูกมา เอา
อะดูดิกมันสิบื้นขึ้นหานั่นเบิ่ง
แต่มันข้าวเหนียวเนาะบัดนี้พอดีได้เอาสอนกินด้วยกัน
โอ้
เฮ็ดกาบดิ
ไปกราบเมียน
ไปกราบเพื่อเสาบ่ได้ปิด
มีเรื่องยังดอก
มันเป็น
กินหมดทุกอัน บ่ต้องตักมาใส่กู
อันไหน
เอาจากเลือดแล้วก็
ก็ตื่นเลือด
ตื่นว่ะ
เดี๋ยวนี้กิน
ถ้าละกระเทียม แค่ไว้อยู่ใส่ละ
คือต้มยำกุ้ง
เลือกพี่น้องแซ่บแซ่บ
ดิ ลง
เออเอาถั่วเอาถั่วเอาอีกเอาอีกเออน่ะ
ให้ละแม่มันดื้อมันดื้อเลย มันสิหยาดได้น่ะ
เออน่ะ
เอานั่นดีๆกันแล้วเลยเว้ยน่าแบบหมาอ้วน
เผ็ด
หมาอ้วน
ขออยากใส่มือแล้วพี่น้อง
จะใส่มือเลย แล้วข้าวเหนียวเนาะ
ชอบไปตาม
อุ้ยได้จับ
มันก็กินวัน
กินน้ำกันแล้ว กะ รู้สึกว่าสิปลอดภัยดีอยู่ดอก สิติดแต่ติดอยู่ โรคพิบา
มานี่ในกัน
อืม
ยายละเงินละงะยายบ่หูหยังดอก
ลุงจะได้
ไปต่างหูดีดี
แต่ตั้งพิษบาดเดียวกว่านั้นบ่ทันพ่อคู่อยู่
โอ้ เจ้าหยอดนิยม
ขาดมันขาดบานหนึงก็มันบ่ขาดร้อยเลยแม่นบ่ หูอยู่
ใบบักกูดถอดนะ ก็เขากินบ่
เนาะ
อุ้ย
น้ำมันกรอบ
โอ้ยมันทอดโดน
ใบบักกูทอดแล้วก็ใบอีหยัง
กับใบบักพริก
ใบบ่มีเพื่อ
น้าว
ไหน โอ้ยแมงเมา
เนาะ มงกับ
ขึ้นมาน้อยหน่อยไม่เมา
แต่ท้องกินอยู่นะ
บ่
โอ้ยอันนั้นมาหลายๆของไข่แมงเมาไงแมงเมาไงแมงเมา
ขึ้นมันจับไปเสีย
เต็มอยู่ดินี่แม่นมันปั้นออกเต็มอยู่บ้านในเหือ
แม่นอยู่ทางนอก
มื่อนั้นไปจอดอยู่ปั๊มน้ำมัน สุรตนะ เต็มหนาชีวิต
เลือพี่น้องแซ่บแซ่บ
เออ
ร้านเป็นแผ่นอะไร
24 ชั่วโมงเนี่ย
เปิดมันคืนก็ว่าเนาะ ก็บอกว่าคืนบอกยังออกเป็นย่าง ออกบ่ได้มันก็เศร้า
ตัวนี้มันออกตัวหัวคำ ตัวหัวคำ
นี่แหละนี่แหละแม่พญา
ก็โดย เออนี่แหละพญาปวกที่เฮาเห็นบางเว้น นะหาเห็ด
สี สาปีกผสมพันธุ์
อุ้ยอยากเห็นทางไงท่านผู้ชมเห็นเด้
เนาะ
อุ้ยคนเบิ่งร้อยล้านวิวเลยว่ะ
หมูนะ
เล่นเขากิน
หมูนำใส่แต่ฝาในกินเขา
เอ๊ะเนี่ย จุจุ
มันกระโดด
หมูน้ำสดต้ม
ไม่เอาตอนเนี่ยจะได้กินขนาด
เอาน้ำต้มน้ำซุปเนาะ
น้ำซุปเขามีหัวน้ำ
นั่นไงเพราะว่าใส่หนังได้หลาย
มีการ
นี่ก็สอนก้างผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยส่วนก็มาก้างตรงนี้
ดูเลย
นะ นั่นไง
สอนก้างมาเดี๋ยวก็มาก้าง
เฮ้ยเอาเหลือดมาใส่
มันไม่ยังเด้อ ย่านยังก็เลือด
เอา คนหนึ่งก็บ่มักโอ้
บ้ามักไป
ไม่งั้นมันสุกบ่ล่ะ
แต่คนเหนียว
ใบบักกูดทอดนี่มันหอมๆมันๆเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ
แมงเมา
กินลาบหมู
เขา
กินน้ำเห็นน้ำ รู้พี่น้องเขาว่า
อืม
ถ้าเกิดเฮ็ดได้ยังแสบๆอ่ะ
อืม
เวลาปิ้งหอมกันมันก็แสบ
กินกันหลายคนแซ่บแบบนี้
เออ
ที่ก็ลาบ
นี่คือซอยก็คือ
เราพริกนะ เราพริกก็นี่บ่เผ็ด
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
กรอบ
แต่ยายอิ่มแล้วยายไปหุ่น
เนี่ย
ที่มี
กรอบแล้วก็มา
มืออื่นจะค่อยลด
ลดไปเลย
นะ
ถ้าอยากนั่งกิน
เราเปิดสองไม้ตรงรถหุ่นเลยหุ่นมันดี
พริกทอด
เบิดก็ว่าบ่เป็นดอก ว่าบ่เป็นก็เบิ่งยายแน่เด้อยายบ่เว้า
มัน มันต้องหมูเอาไก่ลงไปกิน
เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นให้กำลังใจอยู่
ไก่เขาถูกไก่
คันเพิ่นบ่เบิ่งจังซี่เพิ่นกดติดตามเจ้าไว้ ดีไดเพิ่นเปิดพิมพ์ไว้ซื่อๆนี่
ยายก็บ่ฮู้อ่าน
เออเขาเปิดพิมพ์ไว้ซื่อๆนี่ซ้ำเขาปั่นวิวให้ได้ ดีตัว
ไก่อยู่
ยายบ่ฮู้ เอาสองให้จะคัก
สันบ่ฮู้เนี่ยต้องเขา กสนใหม่
เขาก็สิ สมองมันตื่นหมดไปดูเขาได้
บ่ถือหรอก
ก็ลูกเคยเราสอนจนว่า เพื่อนบ่อยเราเขิน โอ้ยอีแม่นี่บ่จับ
อสมเดี๋ยวก็บ่อยู่อดบ่ได้ อดมือเดียวหลงเลย
ล้มเลย
แม่นบ่
ว่าออกไปเขาเดียวกูก็หลงอยู่
แม่นอีหลีค่ะคนที่บ่นี่
มันบ่จำเอา
บ่จำบ่จำอีหลี
แต่ของหนังสืออยู่โรงเรียนย่างมาของน้ำท่ากันยังบ่ได้
อย่าว่างูก็งูในกันหมด ผัวกับเมียไปเลียไปต่อ
ขาดอีกก
ไปเห็นในกัน
ตึม
สะท้องบ่เป็นอยู่ดอก
ก็เป็นอยู่กูบ่ได้ว่าพา
อุ้ยมันหนังที่แซ่บเสียสองแปดว่ะนี่
แซ่บหรือว่าน้ำของมันบ่มีดู ขึ้นเอาขึ้นเอา
แต่กี่ไปวัดหลอกสารพันก็อาศัยหมู่มาจังซี่เลยไป
อุ้ยบักดิ
จำเอา
ไป
จำเอาจำเอา
ไงมัน
ปิ้งกระแพงไม่กินไม่หมด
แซ่บเสียพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ
ลาบเป็ดก็อันนี้เฮ็ดเขาเกลือมา
กินมาได้เดี๋ยวสิกินเพื่อ
เอาแล้วอ่ะ เอาอย่าง
เอาแล้วน่ะ
น้ำ
ตั้งกับเขาเนี่ยสมบัติตกก็เถื่อเนาะ
เออจะได้เจ้าบ่
ไปดูบ่วะ
เจ้าบ่ตกเดี๋ยวบ่ได้เอาหยังแหลกออกเลย เพิ่นให้ออกเลย
ก่อนที่ออกเขาเอาไก่อยู่ คนละโซ่นั่นดิ
จบป.4 บ่
จบว่ะ
ดีนะ
ป.4ว่ะ
เจอคนโบราณจบป.4 เก่งๆเด้
กูจบป.4อยู่
ฮะ
อืม
ไป
บ่เก่งเลยอย่าเหลือก็ตาท้องหมดแล้ว
ก็ท่องจบป.4 บ่
โจ
นะ
หมูมีคน
ได้เลยเดี๋ยวนี้จุ้งตะท่อง
บ้านอยู่บ้านเฮา
อ่าน
ฮะ
อยู่บ้านเฮานะ
เนี่ยอาบอกอะไรหมดอยู่เด้
อุ้ยอดีตแหม่
บอกอะไรคน
เจ๊ขาก่อน
กูบอก
แซ่บแซ่บอยู่มันนัวอยู่ได้ล่ะเพราะว่าต้มเป็ดนี่เนี่ยมันหนามันสิหวาน
เป็นไง
กินบางร้านเลยเนี่ย
เนาะ
ก็จะนะ โดนทั้งกันสองคนคนนี้
โอ้ยเดี๋ยวเอ็นเดาเมื่อเด้อตอนจืด
เจ็บแอวเนาะว่ะ เลื่อนที่นอนแล้วเจ็บแอว
ยายบ่ฝากของหวานเลยเนาะ
เป็นเรื่อง
อืม
มาเด้อเต้น
มาเด้อ
มาแล้วมามา
ก้อยเฮ็ดมื้อนี้
อืมมา ไปทางไหน
มาจากไหน
เดี๋ยว ก้อยเฮ็ดบนเฮ็ดลาบเฮ็ด
จ้า
แกงเฮ็ด
วันนึงได้เฮ็ดขอนม่วงมาสิ
นะ เฮ็ดขอนม่วงมาแซ่บ
เขาอยู่บ่เท่า
เฮ็ดของขอนม่วง
โอ้เฮ็ดขอนม่วงนี่สุดยอดเลยค่ะ
อยู่หน้าในทาง
ขันอ่อน
ขอนม่วง
อ่อน
เฮ็ดขอนขาวนั่น
ๆขอนขาวนั่นแหละขอนอยู่มันอยู่ในขอนบักม่วง
โอ้
เออ
กินเพื่อคอยได้เด้อ
โต๊ะขาวนะครับค้อน
แต่ท้องใส่สองถ้วยสามถ้วยนี่ล่ะ
นะ
มื้อนั้นก็ได้ เสาเฮือนที่คนออกไปไปตามรถไฟ
อืม
เฮ็ดจิกตัวเขา
อืม
ท่านในว่าเอาเขาเขาตามมา
เฮ็ดขอนจิบ
โอ้ยจูหูที่เขาว่าเอาอีกบ่เท่า
เอามากินให้เบิดเลยจ้ะ
เอา เอาเลย
ยังค้อนไม่เหลื่อมเจ้าไม่เหลื่อม
อืม
แต่ท้องบ่กินข้าวก็ชัดเจนบ่ได้หมดปานนั้น มื้อเช้าเพิ่นกินสองสามคำ
เอาสวัสดิ์จอเฮ็ดเอา
แซ่บแซ่บเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นกินสองสามคำ
นะ
ที่ดีว่าเรื่องนั้น
อืมเอาเสือเฮ็ดหยอดนะ
บ่เถอะ
มีวิธีก็ดีว่ะ
เมืองเขาเลี้ยงทางไหน
มันสีบุบุไงเนาะ
ป้าของเรา
เพิ่นว่ายังบ่ประเดี๋ยวเกินนั้นมาเพิ่นว่าเอามาดอกประเดี๋ยวเอามา
คนนี่ก็นี่
ประเดี๋ยวตัวเก่านี่มาคักประเดี๋ยวตัวเก่า
ของใหม่บ่ดอก
ของใหม่บ่ดอกก็จะตัวเก่าๆแล้วเถอะก็อี กินเฮียนอยู่ในเฮือนเสื้อขาด
บายบายค่ะพี่น้อง กินน้ำก่อน กินแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขอโต้เมียนผ้าเขากันเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กินข้าวกับลาบเป็ดต้มเป็ด ป่นเห็ด ไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
พอกันยายจะไม่กล้าพามวน
จะได้ก็ ยายบอกว่าเป็นกับมึงยายเด้อจ้า
คันอยู่กับสาวเจ้ยใครแน่สาวเจ้ยช่วงให้ ก็ตะโดย
โอ้ยได้เลยเล่า
คันว่าก็ตะโดยแห่งแต่คักเลย
ฮะ
แล้วกันก็ตะโดยยายจะไม่กล้าก็ตะโดยเนี่ยกันได้ต่อยกันถือกันสุดยอด
ลูกหลา
โอ้ย
เนาะ
โอ้ลูกหลาเก็บถ้วยเขาของอาลาที่เราของใด
บ่สู้จะเลยแล้วอ้วน
เยี่ยม
ของแม่